สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์1ยอห์นบทที่5ข้อที่1ถึงข้อที่5นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าตอกย้ำถึงคนที่เกิดจากพระเจ้าคนที่เกิดจากพระเจ้ามีลักษณะอย่างไรที่จริงแล้วพระคัมภีร์ใน1ยอห์นบท3ก็เคยกล่าวไปบ้างแล้วนะครับแต่ในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวว่าผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ผู้นั้นเกิดจากพระเจ้าและผู้ใดรักพระองค์ผู้ทรงให้กำเนิดผู้นั้นก็รักคนที่เกิดจากพระองค์ด้วยในข้อนี้เราจึงรู้ว่าเรารักคนทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อเราทั้งหลายรักพระเจ้าและประพฤติตามบัญญัติของพระองค์เพราะนี่แหละเป็นความรักต่อพระเจ้าคือที่เราทั้งหลายประพฤติตามบัญญัติของพระองค์และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระเพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้ามีชัยต่อโลกและความเชื่อของเขานี่แหละเป็นชัยชนะที่ชนะโลกใครเล่าชนะโลกไม่ใช่คนอื่นคือผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเองในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงความจริงอย่างน้อย4ประการด้วยกันครับเกี่ยวกับคนที่เกิดจากพระเจ้าถ้าเราอ่านใน1ยอห์นบทที่3ข้อที่9ถึง12เราก็รู้ว่าคนที่เกิดจากพระเจ้านั้นจะไม่มีนิสัยที่ทำบาปใช่ไหมครับเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขาและเขามีผลแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าออกมาและใน1ยอห์นบทที่4ข้อ19ถึง21ก็ได้บอกว่าเมื่อเราบอกว่าเรารักพระเจ้าความรักจะต้องเริ่มต้นจากพระเจ้ารักเราเราไม่เกลียดชังพี่น้องต้องตั้งมั่นบนพระวจนะของพระเจ้าและเรารู้ว่าคนที่สอนเท็จเวลานั้นได้สอนว่าความรักเป็นเรื่องของกิเลสความรักเป็นเรื่องของสิ่งไม่ดีนะครับดังนั้นเองคนเหล่านั้นจึงมีความรู้สึกสับสนท่านยอห์นจึงได้กล่าวว่าอันที่หนึ่งคนที่เกิดจากพระเจ้าจะต้องเป็นคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นยังไงก็มีความรักของพระเจ้าอยู่ภายในมีพวกคำสอนผิดนะครับก็บอกว่าพระเยซูเป็นมนุษย์ขณะเดียวกันพระคริสต์เป็นพระเจ้าผมว่าแกสับสนพอสมควรกับการสอนของแกนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าครับผู้ที่เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้ยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้ารับสภาพเป็นมนุษย์และเป็นผู้ช่วยให้รอดพ้นจากความผิดความบาปนั่นคือคำสอนที่แท้จริงนะฮะเราทั้งหลายไม่ได้เชื่อว่าพระเยซูเป็นแค่ศาสดาองค์หนึ่งแต่เป็นพระเจ้าที่มารับสภาพเป็นมนุษย์และตายไถ่บาปเราอันที่สองครับคนที่เกิดจากพระเจ้าจะรักพระเจ้าและพี่น้องจะสังเกตพระคัมภีร์ข้อนี้ข้อ1ข้อ2เนี่ยนะครับตอนท้ายบอกว่าคนที่เกิดจากพระเจ้าก็จะรักพระองค์ผู้ให้กำเนิดและรักคนที่เกิดจากพระองค์ด้วยหมายความว่ายังไงครับเขาจะรักพระเจ้าผู้ให้กำเนิดเขาขณะเดียวกันเขาจะรักพี่น้องด้วยเพราะบัญญัติของพระเยซูในมัทธิวบท22ข้อ37ถึง39ได้พูดถึงบัญญัติใหญ่2ข้อรักพระเจ้ากับรักมนุษย์บางคนบอกฉันรักแต่พระเจ้าเลยไม่รักพี่น้องพี่น้องไม่น่ารักพระเจ้าน่ารักเสมอพูดแบบนี้นะครับพระคัมภีร์สอนชัดเจนบอกว่านี่แหละเป็นความรักที่เรามีต่อพระเจ้าคือเราประพฤติตามบัญญัติของพระองค์และพระบัญญัติของพระองค์ไม่เป็นภาระคนที่บอกว่ารักพระเจ้าแต่ไม่รักพี่น้องจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะว่าเขาต้องทำตามคำของพระเจ้านั่นคือประการที่3ครับได้บอกว่าคนที่เกิดจากพระเจ้าเขาจะทำตามบัญญัติของพระเจ้าก็คือความรักคนที่เกิดจากพระเจ้าจะไม่ยึดอย่างอื่นนะครับไม่ใช่แค่ความเชื่อ บางคนบอกฉันเชื่อพระเจ้าฉันเกิดจากพระเจ้าฉันเชื่อพระเจ้าคนเชื่อพระเจ้าอาจจะไม่ได้ทำตามบัญญัติแห่งความรักก็ได้และเมื่อเราไม่ทำตามบัญญัติแห่งความรักของพระเจ้าความเชื่อของเรานั้นจะเป็นความเชื่อที่ตายแล้วครับเพราะความเชื่อนั้นจะไม่สามารถนำเราให้เติบโตยิ่งขึ้นและสุดท้ายเราจะตายในความเชื่อความเชื่อต้องมีการเติบโตยิ่งขึ้นและความเชื่อนั้นจะต้องเน้นเกี่ยวกับเรื่องของผลคือชีวิตแห่งความรักข้อ2ข้อ3บอกกับเราบอกว่าการที่เราทำตามความรักนั้นพระบัญญัติของพระองค์ไม่ได้เป็นภาระเราจะสามารถรักคนอื่นโดยไม่เป็นภาระหมายถึงเราจะสามารถทำได้อย่างโดยไม่ต้องฝืนใจเพราะพระวิญญาณอยู่ภายในเราและพระองค์ทรงกระทำขอพระเจ้าสิครับพระองค์เจ้าข้าวันนี้รู้สึกฝืนในการรักคนแต่ต่อไปข้าพระองค์เชื่อว่าข้าพระองค์จะไม่ฝืนอีกต่อไปเพราะพระวิญญาณจะเติบโตและข้าพระองค์จะเป็นคนที่เข้มแข็งและรักพระองค์ได้ตลอดเวลาและรักพี่น้องได้อันที่4ครับคนที่เกิดจากพระเจ้าจะมีชัยชนะต่อโลกพระคัมภีร์บอกว่าคนที่เกิดจากพระเจ้าจะชนะโลกโลกคืออะไรโลกคือความผิดความบาปโลกคือซาตานเราเกิดจากพระเจ้าเราชนะต่อความผิดความบาปเราชนะต่อโลกเรามีพลังเพียงพอเราสามารถขอพลังนั้นจากพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระคัมภีร์บอกว่าคนที่เชื่อพระเจ้าว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าเราเองนั้นก็จะมีชัยชนะต่อโลกต่อความผิดความบาปเพราะเราคือลูกของพระเจ้าเราเกิดจากพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ